ตอนที่70เอ๊ะ นี่ไม่ใช่อาจารย์หยวนชื่อหรอกเหรอ ฮะ พวกท่านรู้จักกันหรือ ข้าก็ว่าทำไมคุ้นๆหน้า ทำไมหยวนซื่อ ท่านเหงาอีกแล้วหรือ เมื่อหลายเดือนก่อนตอนที่ข้าไปที่วัง ท่านยังเป็นแค่ คนจับไก่อยู่เลย อาตมา อย่าเรียกตัวเองว่าอาตมาเลย ภาพหนุ่มรูปหล่ออายุน้อย น้อง12ฉันเข้ามามิสู้ฉันข้าฝีมือของอาจารย์ท่านนี้ข้ารู้ดีที่สุด ฮะ ท่านเจ้าอาวาสนี่ท่าน ท่านพูดมาให้รู้เรื่อง ท่านขับไล่ภูตผีได้หรือไม่ <laughs> แย่จริง <laughs> ฮะ เยี่ยมไปเลย สามารถทำลายความกำลังใจของศัตรูได้ ท่านอ๋อง ปัญหามากมายจะยืดต่อไปไม่ได้แล้วนะ ไม่เป็นไร ให้พวกเขาทำตามสบาย ฮะ ท่านไม่กลัวผีงั้นเหรอ ไร้สาระ ท่านไม่อยากเป็นองค์รัชทายาทแล้วเหรอ เกี่ยวอะไรกับเจ้า ท่านรับปากฝ่าบาทว่าจะจับผี ท่านคิดจะกลับคำงั้นเหรอ จะทำแบบนั้นได้ยังไง เช่นนั้นท่านสับสนอะไรอยู่ พวกเราก็ควรไปที่สุสานจะได้ล่วงหน้าไปก่อนคนอื่นไง จะจัดการเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่วิธีนี้ นี่เจ้ากำลังดันทุรังอย่างไร้เหตุผล ฮะ นั่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ น่าหงุดหงิดจริงๆ นี่เป็นข้อมูลที่สนมเชียวให้กับพวกเราเพียงผู้เดียว ทำไมถึงใช้วิธีนี้ไม่ได้ล่ะ ข้าจะหาเบาะแสอื่นเอง ท่านเป็นอะไรไปเนี่ย เรื่องเกี่ยวพันถึงพ่อแม่ ท่านไม่ร้อนใจเลยหรือยังไง มีหน้าคนอื่นถึงได้บอกว่าท่านเป็นคนเลือกเย็น ห้ามพูดคำนี้เด็ดขาด ห้ามพูดนะ งั้นก็ให้คนเลือกเย็นอย่างข้า สืบเองก็แล้วกัน ไม่ต้องให้พวกเจ้ามาลำบาก รีบไปขอโทษเร็วเข้า พี่เจโกรธแล้วเห็นมะ ฮะ พวกเจ้ามาห้ามข้าทำไม สนมเชิญกับฝ่าบาทช่วยปูทางให้เขาขนาดนี้แล้ว หากเขาไม่มีใจที่จะทำ แล้วข้าจะทุ่มเทไปเพื่ออะไรกันเล่า เฮ้ย เรื่องนี้มีอะไรยาก ฮะ เอ๊ะ แต่ข้าไม่ทำงานให้เจ้าเปล่าๆหรอกนะ เจ้าต้องช่วยข้าสืบเรื่องของจั่วจือ แล้วข้าจะบอกเจ้า โอ้ นี่เจ้ายังคิดถึงรักแรกของเจ้าอยู่อีกหรอนี่ โอ้ ไม่มีปัญหา เฮ้ยเชื่อได้เหรอ ตามนี้ โอ้ เยี่ยม โอ้ นี่เจ้าฉลาดเกมโกงจริงๆ น้อมรับ น้อมรับ งั้นก็ตามนี้ ถ้าไม่ได้ผลแล้วก็เจ้าก็ไม่ต้องกลับวัด เป็นขันทีอยู่ที่วังนี่แหละ โปรดรออีกสักครู่ อีกสักครู่ เฮ้ย เดี๋ยวเข้า ไม่อย่างนั้นเจ้าอาว่าคงต้องได้เป็นขันทีเป็นแน่ ธูปเทียนและเครื่องใช้อื่นๆที่องค์หญิงสั่งได้เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว ยังมีแผนที่ลับที่ได้เตรียมไว้ เรียบร้อยแล้วเช่นกันพะยะค่ะ ฮะ จะเอาของพวกนั้นไปทำอะไร นี่น่ะหรอวิธีของเจ้า เข้าสู่ศาลหลวงโดยที่ไม่บอกท่านอ๋องเนี่ยนะ ในเมื่อไปลี่ไม่ยินยอม แล้วเราจะทำอะไรดีอีก เฮ้ วางใจเถอะ แม้ว่าสุสานหลวงจะกลไกมากมาย แต่เรามีของที่ปันเซียนเตรียมมาไว้ให้พร้อมกับแผนที่แค่นี้ก็ไม่มีปัญหาแล้ว ลงมือก่อนได้เปรียบ เราจะให้พวกเจ้า12ชิ้นไปก่อนไม่ได้ จริงด้วย เมื่อถึงตอนนั้น ต่อให้ไปลี่ซีจะคัดค้านก็ไม่มีประโยชน์แล้ว หืม จะเข้าสู่ศาลหลวงงั้นเหรอ แผนที่สู่ศาล พี่เก้า นี่ฉันวางแผนได้แยบยลจริงๆ ท่านจะเข้าสู่ศาลหลวงพาข้าไปด้วยคนได้ไหม พวกท่านได้เตรียมของใช้และแผนที่ไว้หมดแล้ว แบ่งให้ข้าเท่าถ้วยน้ำแกงก็ได้ ข้ายินดี เป็นให้ท่านพี่ได้ทุกอย่าง ฮะ เจ้าฝันไปเถอะ ปล่อยข้านะ เฮ้เฮ้ พี่ก้าว ข้าไม่ได้กำลังจะหารือกับท่านอยู่นะ ถ้าท่านไม่ให้ข้าไปด้วย ข้าจะฆ่าฮาวาฮังนี่ทิ้งซะ